ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์วิธีการขุดนะครับตัวการ์ดตระกูล LHR เนี่ยเอาให้มันปลดล็อกเป็น 100% นะด้วยการขุด Ethereum คู่กับตัว Alephium นะครับจะเป็นยังไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพีใจ iPitch Studio Channel นะครับ channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่ไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้นะครับ โอเคครับก็มันก็จะมีเวอร์ชันใหม่ของตัว T-rex Miner นะครับออกมาเนี่ยเป็นเวอร์ชันอ๋อเดี๋ยวนะแอบเปิดดูก่อนจำไม่ได้ <laughs> โอเคก็เป็นเวอร์ชัน0.252ตัวเวอร์ชันนี้นะครับก็ จะปลดล็อกนะครับตัวการ์ดที่เป็นตระกูล LHR เนาะก็คือค่ายเขียวนี่แหละเนาะ LHR ของเขาเนี่ยเขาปลดล็อกอยู่ที่ ถ้าเป็นขุด Ether เนาะปกติเนี่ยมันจะเป็น 75% เนาะแต่ตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดขุดเป็น Dual Miner นะครับก็คือเป็นขุด 2 เหรียญคู่กันเนี่ยถ้าเป็นตัว Ethereum คู่กับ Alephium นะครับก็คือจะได้แรงขุด Ethereum อยู่ที่ 68% ซึ่งลดลงมาจากตัวปกติเนี่ย 7% นะครับแต่ว่าข้อดีของมันก็คือได้ Alephium นะครับมาที่ 32% นะครับซึ่งเอาเป็นว่าก็ต้องมาดีเบตกันเนาะว่าเฮ้ย อันไหนมันดีกว่ากันนะคือแต่จริงๆผมลอง test ดูแล้วนะครับแล้วก็คำนวณคร่าวๆดูนะถ้าเกิดว่า ทิศทางของ Bitcoin แล้วกันเนาะมีทิศทางพุ่งขึ้นนะแล้วก็เหรียญตัว Ether เนี่ยมันพุ่งขึ้นเยอะเนาะ ก็ไปขุดธรรมดาปกติเนี่ยก็อาจจะได้เยอะกว่าเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันพุ่งไปคู่กันเลยนะครับตัว Alephium เนี่ยพุ่งแบบว่าขึ้นมาเยอะกว่าเดิมนะครับตอนนี้เนี่ยที่ทำคลิปเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 0.6 ดอลลาร์เนาะก็ถ้าเกิดมันพุ่งขึ้นเหนือตัว1 ดอลลาร์แล้วกันเนาะผมคิดว่าก็ขุดคู่เนี่ยมันก็ยังคุ้มอยู่ เอาเป็นว่ามันเป็นการเก็งกำไรแล้วกันเนาะว่าAlephium มันก็น่าจะมาด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเหรียญตัวนี้เนี่ยมันวิ่งดีมันวิ่งมาด้วยเนี่ยก็มันก็คุ้มดีนะครับซึ่งข้อดีอีกอันหนึ่งเนาะของการขุดเหรียญคู่นี้เนี่ย มันเป็นอย่างนี้คือ Alephium เนาะมันเป็นตัว เรียกว่าผมหาข้อมูลมาเนี่ย ในหน้าเว็บนะเดี๋ยวแอบเปิดให้ดูนะครับตัวเว็บ Alephium นะเขาบอกว่ามันเป็น ตัว ที่ กินไฟน้อยนะ เดี๋ยวผมแอบเปิด alephium.org อันนี้นะครับ มันเป็น proof of work ที่เป็น proof of less work นะครับก็คือมันเป็น combine proof of work ร่วมกับ ตัว economic อันนี้ผมไม่แน่ใจนะมันคืออะไรเนาะแต่ขุดแล้วกินไฟน้อยนะอ่ะทีนี้นะขอทำใน Hive OS ก่อนนะ เดี๋ยวไปแอบดูในตัว T-rex Miner เนาะเขาให้ข้อมูลว่าเนี่ย มันก็คือเขาเวอร์ชันใหม่เนี่ยเขา add อัลกอริทึม blake3 มานะครับเนี่ยนะก็คือของ alephium นี่แหละเนาะ เนี่ยนะอัตราส่วนจะอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าใครเป็นสาย Windows นะ ให้มาดูตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดมาที่คำว่าโค้ดตรงนี้นะครับ เข้าใน GitHub นะครับ แล้วก็พอมาดูด้านล่างนี้นะครับ ให้เพื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆนะ เลื่อนจากไอ้ยาวๆนี้นะครับ มันจะมีตัว example นะครับ ก็คือตัวอย่างนะครับ ให้เราเลื่อนมาดูที่ lhr unlock dual ETH ALPH อันนี้นะครับ Alephium อันนี้นะครับ ก็ copy ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการ คีย์ตามได้เลย จริงๆก็ไปเปิดกระเป๋าแล้วก็ copy มาใส่ได้เลยนะครับ ก็จะจบนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัว ให้เพื่อนๆ copy แบบง่ายๆไปนะครับ แล้วก็ไปขุดที่ตัว Pool Hero Miner ที่เป็นของตัว SG นะครับ ก็คือของสิงคโปร์นะ ใกล้ๆเรานะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ก็ขั้นตอนมาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ขั้นตอนการขุดครับ ก็เริ่มมาจากว่า เพื่อนๆต้องมาเปิดกระเป๋ากันก่อนนะ ก็กระเป๋าที่ใช้นะครับ ใน CoinMarketCap เนี่ยผมไปเปิดดูนะ มันมีแค่ gate.io อันเดียวเลยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปสมัคร gate.io กันได้นะครับ ผมมี referral link นะ ใครอยากสนับสนุนก็กดเนี่ยนะ gate.io นะ ใส่ referral link ให้ผมด้วยนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะ แอบหาตังค์นิดนึง <laughs> โอเค ทีนี้นะ เพื่อนๆก็ ยืนยันอีเมลกรอกอีเมลอะไรเรียบร้อยนะครับ register เสร็จนะครับ ก็เอาโค้ดเนี่ยครับ ตรงเนี้ยไปกรอก โค้ดในอีเมลเนาะไปกรอกในตัว gate.io นะครับ ทีนี้เราก็จะล็อกอินเข้าไป gate.io ได้ ทีนี้ให้เพื่อนๆมาตรง wallet ตรงนี้นะครับ กด deposit ตรงนี้นะครับ ค่อยๆทำก็ได้นะใครทำไม่ทันก็กดตามไปนี่แหละเนาะ ไปล็อกอินก่อนนะ เข้าไปใน wallet deposit ตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็มาเลือกตัว เหรียญตรงนี้นะ ตรง coin เนี่ย search in นะครับ ให้พิมพ์ว่า ALPH นะครับ ก็จะเจอ หลายตัวเลยนะ ที่มันมีคำนี้อยู่นะครับ อย่ากดผิดนะ ให้ไปกดอันนี้นะ อันที่2 Alephium Alpha Alephium อันนี้นะ เสร็จแล้วเพื่อนๆนะครับ ก็ รอมันสักพักหนึ่งเนาะ ถ้าใครสมัครตอนแรกเนี่ย มันจะทำการ generate กระเป๋าให้นะครับ ประมาณครึ่งนาทีเนาะ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นโค้ดอันนี้มาให้นะครับ เรากด copy ตรงนี้มาได้เลยนะครับ ทีนี้นะ ถ้าใครสาย Windows นะ ก็ ให้เอาเลขตัวนี้เนี่ยมาใส่ใน URL 2 นะครับ เนี่ยนะ ตรงนี้นะ ตรง user 2 พูดผิดโทษทีนะนี่นะ user 2 นี่นะ เอาเลขที่เรา copy เมื่อกี้มาใส่ตรงนี้แทนนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะอ่ะทีนี้ถ้าใครเป็นสาย Hive OS เนาะเราก็มากดตรงนี้เลยนะครับ กด login เข้า Hive OS ก่อน login เสร็จนะครับ เพื่อนๆให้ทำอย่างนี้เนาะไปที่ในฟาร์มของเรานะครับ เข้าฟาร์มไปก่อนนะ ยังไม่ต้องเลือกเครื่องนะ เข้าไปในฟาร์มกด wallet ตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่ม add wallet ตัวนี้ ตึ้ง เลือกเป็น ALPH นะครับ พิมพ์ไปได้เลยเนาะ ALPH เลือกไป อย่าลืมดูสังเกตสัญลักษณ์ตัว X อันนี้นะครับ แล้วก็วางเลขกระเป๋าลงมาเนาะ จากนั้นก็ตั้งชื่อให้มันนะ ผมตั้งเป็น gate.io ipitch อะไรก็ว่ากันไปเนาะ เลือก source นะครับ เป็น gate.io อันนี้เลยนะครับ เวลาหาจะได้หาง่ายนะครับ แล้วก็กด fetch wallet balance ไปด้วยนะ ผมเนี่ยติดใจฟังก์ชันนี้มากนะ มันจะเช็คเหรียญให้ในระบบ Hive ได้เลยนะครับ ทีนี้กด create ไปเลยนะครับ พอเพื่อน create เสร็จเรียบร้อยเนี่ย มาเช็คดูนะ จะเห็นกระเป๋าเนี่ยนะ ชื่อ alephium อันนี้นะครับ เป็นชื่อที่เพื่อนๆตั้ง มีรายละเอียดเลขกระเป๋าตามนี้เลยนะครับ โอเค อันนี้ add กระเป๋าเรียบร้อยนะ แล้วเราก็เข้ามาทำการสร้าง flight sheet นะครับ กดตรงนี้เลย flight sheet อันนี้นะ บอกเลยว่าต้องทำพิเศษนะครับ ในตอนนี้นะ เพราะว่าตัวผมลองมาแล้วนะ ตอนไลฟ์ใน Facebook Live เนี่ย มันเลือกแบบดูเอาปกติไม่ได้ เอาเป็นว่าเนี่ยนะ เพื่อนๆ คีย์เหรียญแรกเนาะเป็น Ether ก่อนนะครับ แล้วก็เหมือนคีย์ปกติ Ether เราเลยนะครับ อย่าลืมนะ ถ้าใครยังไม่มีกระเป๋า Ether นะ หรือว่ายังทำไม่เป็นนะ ไปดูคลิปเก่าย้อนหลังแล้วกันเนาะ ผมไม่ทำให้ดูในนี้แล้วนะครับ ใช้ตอนนี้นะ ผมเองใช้เป็นขุด Ether ผ่าน 2Miner นะ แปลงเป็น Bitcoin นะ ผมเลยต้องเลือกกระเป๋าเป็น Bitcoin นะ เป็น Pitch เดี๋ยวนะ อันนี้นะ BTC 2 Miner ผมตั้งชื่อว่าอันนี้ คือจริงๆขุด Ether นะ แต่แปลงเป็น Bitcoin มีข้อมูลเยอะแยะแล้วนะ ลองไปหาดูนะครับ เลือก pool เป็น 2 Miner นะครับ แล้วก็กดเลือก Asia EU US กด Apply นะครับ ทีนี้อยู่ที่ตัวโปรแกรมขุดแล้วแหละเนาะ โปรแกรมขุดเนี่ยเราเลือกเป็น T-rex Miner นะครับ อันนี้เลยนะ ปึ้ง เรียบร้อย ทีนี้ Dual Coin เนาะ ก็เลือกเป็น alephium นะครับ แล้วก็เลขกระเป๋าเนาะ เลือกกระเป๋า alephium เนี่ย ก็คือ alephium เนี่ย กดเลือกอันนี้ไปนะครับ Dual Pool เนี่ย จริงๆ มันควรจะต้องเลือกอย่างนี้ได้เลยไหมตอนแรกนะ ในคลิปเนี่ย ผมลองเลือกดูแล้วเนาะ ปรากฏว่าไม่ได้เนาะ เนี่ย ติ๊ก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 ไปให้หมดนะครับ แต่ว่ามันไม่ขุดนะ ให้เรามาแก้ไขด้วยการอย่างนี้เนาะ มากด set up miner config ตรงนี้นะครับ ผมเองไม่รู้นะว่ากดลบอันนี้แล้วมันจะมีผลอะไรไหมนะ แต่ว่าคีย์ไปอย่างเงี้ยใส่ไปปกติอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปกด set up miner config ตึ้งตรงนี้เนาะ ในตรงนี้นะ มันจะขึ้นว่า second hash algo เนี่ย ผมแนะนำว่าอย่างนี้นะ ให้ไปกดตรงนี้นะ เป็นปิดไว้นะครับ เลือกเป็นไอ้ลบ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 อันนี้นะครับ เลือกไว้ปุ๊บ ทีนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาตรงนี้นะ extra miner config ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะ ไป copy นะ ข้อความมาจากด้านล่างที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้แหละนะ แล้วก็เอามาวาง วางปุ๊บเนี่ย ขุดได้เลย เดี๋ยวผมแอบไป copy ก่อน โอเค เนี่ยนะ เพื่อนๆ copy ข้อความด้านล่างใต้คลิปนะครับ แล้วก็เอามาวางทับนะ ลบอันบนทิ้งไปด้วยเลยนะ กดวางปุ๊บนะครับ ให้เพื่อนสังเกตเนาะ อันนี้เราก็เซตว่า lhr algo เนี่ย ให้เขาไปขุด blake 3 นะครับ ก็คือตัว alephium นี่แหละเนาะ ใส่ URL ตามนี้เลยนะ ที่ copy ไปเลยเนาะ ก็คือเป็นขุดของพูที่สิงคโปร์นะครับ แล้วก็ user เนี่ยให้เพื่อนแก้นะ อันนี้ต้องแก้นะ อันนี้กระเป๋าผมนะ ถ้าใครไปขุดเนี่ย ก็คือขุดให้ผมนะ <laughs> โอเค อ่ะ ใครใจดีก็ขุดให้ผมก็ได้ แต่ถ้าใครจะแก้ <laughs> แก้ไปเลยกระเป๋าตัวเอง ที่เรา copy มาจาก gate.io เมื่อกี้นะครับ ใส่ลงไปได้เลยเนาะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็อย่าลืมนะครับ เลือกเวอร์ชันนะครับ เป็นจริงๆก็ 2 25.2 อันนี้นะครับ ได้เลยนะ แต่ว่าผมเลือกเป็น latest นะครับ แล้วกด apply กด create ขึ้นมาได้เลยเนาะ นี่นะ กด create flight sheet ปึ้งขึ้นมานะ เราก็จะได้ flight sheet ที่เป็น dual อันนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้นะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราค่อยมาเลือกเครื่องนะครับ ของผมเองเราก็ใช้เป็นตัว 3070 Ti เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ไปทำการกดอัปเดตครับตัว Hive OS เนาะให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เราก็จะได้ตัวขุดที่เป็นเวอร์ชันใหม่มาใช้นะครับ ไปกดตรงนี้นะ โอเค เนี่ยนะ ตรงนี้นะ ถ้าเกิดของใครยังไม่ได้อัปเดตนะ มันจะขึ้นเป็นเหลืองๆนะครับ เนี่ยนะ ตรงนี้แหละ ให้ดูเวอร์ชันนะ เป็น 203 ขึ้นไปนะ ถึงจะใช้ T-rex Miner เวอร์ชันนี้ได้นะครับ ที่เป็น Dual Miner ตัวนี้นะ เนี่ยถ้ายังไม่อัปเดตเนี่ย มันจะขึ้นอันนี้นะครับ เนี่ย รายละเอียดก็คือเป็นเวอร์ชัน303 ตัวนี้นะ เอ้ย 203 ตัวนี้เนี่ย อัปเดตก็กด force upgrade แล้วก็กดยิงได้เลยนะ กดโอเค อัปเกรดด้านล่างตัวนี้นะครับ โอเค พออัปเกรดเสร็จเรียบร้อย ก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปก็คือการเซต flight sheet ขุดนะครับ แล้วก็ overclock แต่ว่าเท่าที่ผมลองนะครับก็ขุดสูตรเนี่ยนะ เอาเป็น Core 1,100เนี่ย ดูเหมือนจะนิ่งกว่านะเท่าที่ลองขุดดูนะอ่ะแต่ว่าอันนี้ลองไปจูนๆกันดูได้นะครับ เสร็จแล้วเนาะให้เพื่อนๆมาคลิกตรงคำว่า flight sheet ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปไล่หาไอ้ flight sheet ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กดยิงจรวดเลยนะครับ ยิงตรงนี้นะ ของผมเองผมยิงไว้แล้วนะครับ เนี่ยนะ มันก็จะขึ้นตามนี้เลย ได้แน่นอนนะ อันนี้ทดลองมาแล้วนะ แล้วก็แรงขุดถือว่าจัดว่าดีเลยนะครับ ก็ถ้าสูตรนี้เนาะดัน core clock ขึ้นมาอีก1เลเวลเนี่ย มันจะทำให้ alephium เนี่ยเหมือนจะขุดดีขึ้นนะครับ เนี่ยนะ ตอนแรกเนี่ยผม ที่ลอง test ดูนะ core clock 900 เนี่ย มันวิ่งอยู่ประมาณ 250 แต่ว่าพอดันเป็น 1,100 เนาะวิ่งอยู่ที่ 300 ซึ่ง 300 mH ของ ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันเยอะอยู่นะ เนี่ยพอ 4 ใบเพิ่มขึ้นมา 20%เลยนะ แต่เดี๋ยวอาจจะต้องไป test เพิ่มนะ เพิ่ม core เป็น 1,500 อะไรอย่างงี้ ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เอาเป็นว่าตอนทำคลิปตอนนี้เนี่ย สูตรนี้เนี่ยจัดว่าดีอยู่นะครับ แล้วก็วิ่งนิ่งเลยนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็ไปเปิด shell นะ มาเช็คแรงขุดกันเนาะ กด Remote Access ตรงนี้นะ แล้วก็ Hive Shell Start นะครับ เปิด shell ขึ้นมาเลย เนี่ยนะ ผมเปิดมาละ ก็มันวิ่งอย่างนี้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นว่า แรงขุดเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เนี่ย LHR ปลดล็อกเนี่ย ในตัวโปรแกรมมันบอกว่า 68 เนาะ แต่ว่ามันจะจูน มันจูนไปเรื่อยของมันแหละเนาะ เนี่ยลดลงเรื่อยๆเนาะ ของผมเนี่ย ตัวอย่างตัวเบอร์ 3 เนี่ย มันก็ลดลงแล้ว เหลืออยู่แค่วิ่งอยู่ 50 นะครับ เนี่ยตัว 4 เริ่มออกอาการ เดี๋ยวต้องจูนใหม่นะครับ มันก็จะทำ auto ของมันไปเองนะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้แหละนะ แต่เท่าที่คิดดูคิดมาแล้วเนี่ย น่าจะวิ่งดีแหละนะ โอเค นี่แหละวิธีการขุดประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ไปเช็คการขุดอีเทอร์เนี่ย ผ่านทางเว็บปกติของเพื่อนๆได้เลยนะครับ อย่างของผมผมขุดเป็น Two Miner เนี่ย ก็เข้าไปเช็คจริงๆมันก็อยู่ปกติของมันเนาะ แต่ว่าในส่วนที่เป็น alephium นะครับ ก็เพื่อนๆ Copy ตรงนี้นะ เลขกระเป๋าไปนะครับ แล้วก็ไปเปิดในตัว ของ Hero Miner ได้เลย ผมลองมาแล้วนะ ผมดูมาให้เราด้วยว่า Hero Miner ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เขาลดค่าธรรมเนียมอยู่เนาะ อยู่ที่ 0% เลยนะ คือเขาไม่เก็บค่าธรรมเนียมพูเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปขุดกันได้เนาะ แล้วก็แรงขุดเนี่ยถือว่าจัดว่าดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลองเช็คกันดูนะ โอเคครับ มาถึงขั้นตอนเช็คแรงขุดนะครับ ว่าแรงมันเข้า Hero Miner จริงๆไหมเนาะ เพราะในนี้ดูแบบ โอ้โห วิ่งซะดีเลยนะ <laughs> อ่ะ เราก็เข้ามาตรง Google นะครับ พิมพ์ว่า Hero Miner เติม S ด้วยนะ .com ใช่ป่าวะ ใช่แหละนะ แล้วก็นี่นะ มันมี alephium อันนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเป็น pool ของ alephium Hero Miner อันนี้นะ ทีนี้เพื่อนๆเลื่อนมาด้านล่างเนาะ มันจะมีช่องให้ใส่เนี่ยนะ ตรงนี้นะ your stat นะครับ เอาเลขกระเป๋าเพื่อนๆวางลงไปเนาะ แล้วก็กด look up นะครับ กดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นแรงขุดเนาะว่า เฮ้ย ขุดได้เท่าไหร่นะ เนี่ย current hash rate นะ ของผมอยู่ที่ 1.25 กิกะแฮชนะครับ ซึ่งใน 1 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะตอนนั้นยังไม่ได้จูนสูตรนี้เนี่ยวิ่งอยู่1 กิกะเฮิรตซ์เท่านั้นเองนะครับ ใครไปดูไลฟ์ใน Facebook เนาะของผมเนี่ยวิ่ง1 กิกะเฮิรตซ์อยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอัปเกรดแล้วเนาะวิ่ง 1.2 แล้วเรียบร้อย ซึ่งมันก็จะมีจุดคำนวณให้นะครับว่าเฮ้ยถ้า 1.25 กิกะเฮิรตซ์เนี่ยได้กี่ Alephium ครับ ปรากฏว่านะ นี่เห็นปะเหรียญดูเหมือนเพิ่มขึ้นนะ ใครไปดูในไลฟ์มันจะอยู่ที่ 2 เหรียญอยู่นะ แต่อันนี้ขึ้นมาเป็น 3 เหรียญแล้วนะครับ ก็รอดูกันต่อไปเนาะว่ามันได้สักกี่เหรียญนะครับ โอเค จบแล้วแหละเนาะคลิปนี้หมดแล้วไหมหมดแล้วแหละ ก็ประมาณนี้เลยนะ พี่น้องทั้งหลาย ใครยังขุดไม่ได้เนาะมาดูคลิปนี้เนี่ยขุดได้แน่นอนนะครับ Hive OS ประมาณนี้เนาะใน Windows ก็แค่ Copy ตัวชุดคำสั่ง แล้วก็เปลี่ยนเลขกระเป๋าแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมทำตัวเอาไว้ให้ Copy ด้านใต้คลิปได้เลย โอเคอ่ะสรุปท้ายคลิปนิดนึงนะครับ ก็คลิปนี้นะไม่มีอะไรมาก เราก็มาเล่าให้ฟังนะว่า ผมเองไปไลฟ์ใน Facebook นะว่าเนี่ยตัวโปรแกรม T-rex Miner นะเวอร์ชัน0.25.2 เนี่ยเขาก็ออกอัปเดตมาใหม่เนาะเป็นตัวที่สามารถขุดคู่นะครับ เป็น Ethereum กับ Alephium นะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยถามผมเนี่ย ผมว่าขุด 2 เหรียญนะ ให้ profit ที่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นการ์ดตระกูล LHR อยู่แล้วเนี่ย เราขุด Ether มันก็ไม่เต็มร้อยอยู่แล้วเนาะมันก็เอาแรงส่วนที่เหลือส่วนต่างเล็กๆ น้อยๆเนี่ยมาขุดเหรียญอื่นดีกว่าเนี่ยนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยของมันเนี่ยมันปรับใหม่เนาะเป็นขุด Ether เนี่ย 68%เลยเนาะแล้วก็ขุด Alephium เนี่ยเป็นส่วนที่เป็น 32%ซึ่งเอาเป็นว่าเปอร์เซ็นต์ Ether มันเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้แรงขุดเหรียญที่ได้ราคาดีเนี่ยมันขุดได้เยอะเนาะก็ผมว่าความคุ้มเนี่ยมันน่าจะเยอะกว่านะในตอนนี้นะตอนทำคลิปเนี่ยสรุปรายได้เนี่ยรายได้ดีกว่าแน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าลองไปขุดกันดูได้เนาะวิธีการตามในคลิปได้เลยนะครับ ทั้งสาย Windows นะ สาย Windows แค่ Copy ชุดคำสั่งไปวางได้เลยนะครับ ไปโหลด T-rex Miner เวอร์ชันใหม่ ก๊อปชุดคำสั่งใต้คลิปวางได้เลย ส่วนใครใช้ Hive OS นะ ก็ก๊อปชุดคำสั่ง extra argument วางได้เลยเหมือนกันผมทำให้ค่อนข้างสะดวกแล้วคลิปนี้เนาะ ก็ยังไงถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้เนาะเป็นประโยชน์อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากร้านนะครับ ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงนะท้ายคลิปนะฝากร้าน iPitch Studio ใน Shopee นะครับ ขายอุปกรณ์ทำแท่นนะครับ แท่นเหล็กพาสบูตนะครับ ถ้าใครสนใจก็ฝากไปอุดหนุนกันด้วยเนาะ ส่วนถ้าใครอยากให้ประกอบเครื่องให้นะครับ ทักหาน้องๆได้เลยนะครับ ก็จะมีน้องแอดมินนะคอยช่วยตอบให้นะครับผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนกัน โอเคเนาะก็เจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม เที่ยวทะเลเที่ยวทะเล